สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน เป็นตัวแทนของเรามวลมนุษย์ในการตายจากชีวิตเดิม ซึ่งเป็นหนี้บาป ต้องชดใช้เวรกรรม อยู่ภายใต้กฎแห่งการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกว่ามวลมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือเป็นชาวต่างชาติ ไม่ใช่ยิว ล้วนเป็นคนบาปตั้งแต่กำเนิด จึงต้องชดใช้หนี้บาปเวรกรรม ในพระธรรมโคโลสีบทที่สอง ข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ ได้บอกว่า และท่านทั้งหลายซึ่งก่อนเชื่อนั้น ได้ตายอยู่แล้วทางวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นบาป อยู่ในบาป จึงทำบาป คือการละเมิดกฎทั้งหลายของพระเจ้า และโดยการไม่ได้เข้าสุนัตในเนื้อหนังของพวกท่าน ตอนนี้ท่านรับเชื่อในข่าวดีแล้ว พระเจ้าได้ทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตบังเกิดใหม่ในพระคริสต์ เช่นเดียวกันกับเรา และได้ทรงให้อภัยในการละเมิดกฎทั้งหลายของพวกเรา พระองค์ทรงยกเลิกกฎแห่งการกระทำตามธรรมบัญญัติที่บันทึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติ หนังสือธรรมบัญญัติที่พระเจ้าได้ประทานให้กับชาวยิวผ่านทางโมเสส และสำหรับคนที่ไม่ใช่ยิว หนังสือธรรมบัญญัติบันทึกไว้ในใจของมนุษย์ทุกคน ซึ่งมีระบุไว้ว่า เราต้องทำตามทุกจุด ทุกขีด ทุกข้อในหนังสือบทบัญญัติอย่างสมบูรณ์ครบถ้วน ไม่มีการละเมิดเลยแม้จุดจุดเดียว กฎแห่งการกระทำนี้จึงเป็นศัตรูต่อต้านชีวิตเรา คอยกล่าวโทษเราว่าเราทำผิดกฎ ละเมิดกฎ คือทำบาป ต้องได้รับโทษ คือความพินาศในวิญญาณ เพราะมนุษย์เราไม่สามารถทำได้ครบถ้วนสมบูรณ์ บริบูรณ์ ดีพร้อม ตามบัญญัตินั้นได้ โดยไม่ละเมิดเลย แม้แต่จุดเดียว พระองค์ได้ทรงเอาหนังสือธรรมบัญญัตินี้ ตรึงไว้แล้วบนไม้กางเขน เพื่อว่าการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน จะได้เป็นตัวแทนของเรามวลมนุษย์ในการตายจากชีวิตเดิม ร่วมกับพระองค์ จากชีวิตเดิมซึ่งเป็นหนี้บาป ต้องชดใช้เวรกรรม อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำตามบทบัญญัตินี้ พระเจ้าอวยพรครับ